ณสำนัก TEMCA ท่านนายกเราจัดงานสัมมนากันมาทุกปีแล้วนะครับมันสนุกก็จริงผมอยากจะให้ปีนี้มันไม่เหมือนกับทุกปีจะเป็นไปได้ไหมล่ะลูกพี่
โอ้โหเรียกลูกพี่เหมือนหัวหน้าแก๊งเลยไอ้เจ้านี่มันลามปามฮะ งานประชุมใหญ่ของเราปีนี้ต้องแปลกและแตกต่างจากทุกปี
แต่ท่านคะ งานก็จัดที่เดิม คนมาก็คนเดิม แล้วจะต่างจากเดิมได้ยังไงล่ะคะ
ต้องต่างแน่นอนครับดูตรงนี้สินี่นี่นี่
โอ้ยมีแต่นี่นี่นี่ดอกเบี้ยก็เพียบสิแบบนี้
เนี่ยไอ้นี่ชอบชักใบให้เรือเสีย
จะเสียได้ไงเราประชุมบนบกไม่ได้นั่งเรือนะครับ
นี่กวนโอยจริงๆมันต้องต่างแน่นอนเพราะอีก2 ปีเราจะเข้าสู่อาเซียนพวกเราต้องเตรียมตัวรับเรื่องใหม่มาตรฐานใหม่การแสดงแบบใหม่ๆโชว์ใหม่ๆ แน่นอนว่าปีนี้ TEMCA จัดเต็ม เตรียมตัวพบกับปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ทะเลหาดทราย ผู้ชายสายลม และช่างเหมา พวกเขาจะมาทำในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน งานสัมมนาประจำปีและงานแสดงผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและเครื่องกลครั้งที่ 29 พลาดงานนี้คุณจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง
เชื่อดิ